สวัสดีครับผมวาสาันรสร้างสิลนะครับวันนี้จะมาแบ่งปันเทคนิคการตัดแต่งภาพง่ายๆจะไปใช้ได้ตลอดไปวันนี้เราจะมาทําแรดกันนะครับก่อนอื่นเราก็จะหาภาพแรดมาก่อนนะครับแล้วเราก็จะทําการตัดเราจะตัดด้วยมีดคัตเตอร์ตัดเสร็จแล้วเราก็จะนําไปลอกลาย เราจะลอกลายด้วยปากกาเมจิบภาพก็จะได้ประมาณนี้นะครับแผ่นนี้เราก็จะระบายสีส,สวยๆฝากเพื่อนแผ่น,นี้เราก็จะเก็บไว้ใช้ได้ตลอดไปนะครับเพื่อนๆจะหันหน้าซ้ายฟ้าได้เลยนะครับหรือว่าจะเปลี่ยนสีพื้นเป็นสีเขียวเปลี่ยนสีพื้นเป็นสีแดงได้เลยนะครับ นี่ผมก็ระบายเสร็จแล้วนะครับระบายด้วยประกรมมีจิกเพื่อนๆทำตามได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นรูปอะไรโปรดติดตามได้เลยนะครับสวัสดีครับ